โอเคครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนะในตอนที่แล้วนะครับผมที่ ไปเจอหัวขโมยไอ้ไม่ใช่ คือเขาว่ามีขโมยสักอย่างนะนะ ชมวิวเก็บก่อน ก็คือมีขโมยแล้วก็ให้เรามาตามหานะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปตามหาด้วยกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวลงมาก่อน แอมเบอร์ช่วยหน่อย โอเค กลับมาครับผม
Thank goodness, the Knights of Favonius have arrived.
เยี่ยมไปเลย คนของกอง
The Hilichurls won't dare pursue me any longer.
อัศวินฟอร์เวเนีย ใช่ไหม พวกฮิลิคอลน่าจะ ใกล้ไล่ตามมาแล้ว
What happened?
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ สวยเป็นบ้า
I can't believe it, but
เลยขบวนรถของเรา
the Hilichurls attacked our carts.
ถูกพวก ฮิริคอลเข้าโจมตีแล้ว
Luckily, I outran them.
ยังไงก็พวกเราวิ่งเร็วอะ
Hilichurls? But I thought the Knights of Favonius had cleared out most of the Hilichurl camps around these parts.
เฮริคอล เข้าโจมตี แต่ ว่าค่ายเฮ ริคอลแถวนี้ถูกจัดการไปหมดแล้วนี่
It's a small camp not too far from the village, but the route I take on my delivery runs ensures I steer clear of it.
เป็นค่าย เฮริคอลเล็กๆ ซึ่ง อยู่ห่างจากเมืองไม่ ไกลมากเท่าไหร่ ปกติแล้วเวลาที่ลำเลียงสินค้าจะเลือกเส้นทางเพื่ออ้อมหนีไปแหละแต่ว่าวันนี้อยู่ๆก็มีไอ้บ้า
But today, some crazy fellow suddenly fell out of the sky and landed right in the camp.
คนหนึ่งบินมาจาก บนฟ้าลงมา กลางค่ายของพวกเฮริคอลพอดี รู้สึก ว่ามีบาง
Now, who does that remind me of?
คน มักจะทำเรื่องแบบนี้นะ
Oh, it really riled them up.
พวกเฮริคอลก็ โมโห
They chased the funny-looking fellow as he fled, which brought them out into the open.
มาทันที เลย ไล่ตามเจ้าคนประหลาดนั่นออกมา
I managed to get away, but they smashed my fruit carts to smithereens.
ฉันก็ หนีออกมาแต่ว่ารถขนผลไม้ขับนั้น
Oh, I don't know what I'm gonna do when the merchant caravan gets here tomorrow.
โดนกระแทกเข้า พรุ่งนี้รถ พ่อค้าเนี่ย ฉันจะมาเก็บเงินได้ไงล่ะ
Funny looking? In what way?
เจ้าคนประหลาดท่าทางเป็นยังไงอะ
Oh, he was holding on to something.
อุ้มของบางสิ่งไว้
Must have been heavy because he couldn't glide in a straight line to save his life.
กับมือแล้วบิน ส่ายไปมา น่าจะเป็น พวก
Maybe that's why he fell.
ไอ้ของนั้นอุ้มนั่นแหละ เขาถึงตกมา
Honestly,
จริงๆเลย
people like that shouldn't be allowed in the skies.
ไม่ เคยสอบใบอนุญาตการล่อน เวหา หรือไงนะ
It doesn't take a genius to know you're not supposed to carry heavy objects while gliding.
เข้าใจไหมว่าห้ามขน ของหนัก
I'm gonna report that idiot and make sure he gets his license revoked.
ฉันต้อ งแจ้งความแน่ ยึดใบอนุญาตหมอนั่นซะเลย
Heavy object.
หอบของหนักๆไว้
The artifact? This could well be our guy.
หรือจะเป็นเจ้า Raptor ที่แบกวัตถุโบราณไว้กันนะ
Tell me, did you see which way he went?
บอกฉัน สิว่าเห็นมันวิ่งไปทางไหน ตอนที่ฉันวิ่ง
I managed to catch a glimpse as I ran from the Hilichurls.
หนีฉันไม่ ได้มองอ่ะ เหมือนว่าเขาจะวิ่งไป
I think he went
ทางด้านหน้านะ
that way.
Seems like a strong lead.
ในที่สุดเราก็เจอเบาะแส
On with the chase!
อิจิกะพวกเราไปกันเถอะ
Oh, and don't worry.
โอ้ จริงสิอย่าห่วง
As soon as I get back, I'll tell the knights to mop up the rest of the Hilichurls as soon as possible.
นะ เดี๋ยวกลับไป รายงานที่กองอัศวินให้ บอกให้จัดการเฮอริโคที่เหลือโดยทันที โอเค ก็ดูเหมือนว่า จะต้องไปดูนั่นเองครับว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมถึงเรียกว่า Raptor สำรวจกันแป๊บนึง
There's no end to this.
แต่ว่านะ
Suffocate! Freeze! Suffocate!
Windblade!
You're open!
Duh. Yeah. Be gone!
Suffocate!
Duh. Yeah. Yeah.
I got careless.
Duh. Yeah.
ตีอะไรวะตีลม
Apart from the hilichurls, there's a bunch of funny-looking people, too.
นอกจากเฮอร์ลิโคแล้วยังมีคนแปลกๆอยู่ ด้วย
Judging from the type of wind gliders they've got, I'd say this lot is with Raptor.
ดู จากขึ้นร่อนไปหาแล้วน่าจะใช่ ไม่น่าจะเป็นพวก Raptor หรอก
But if that's the case, what are they hanging around here for?
แต่ทำไมพวก เขาถึงอยู่ที่นี่ล่ะ
I wonder. Well, this measly bunch can't slow us down, that's for sure.
จริงด้วยพวกทหารเร็วไม่กี่คนก็น่าจะหยุดพวกเรา
But we also haven't found the artifact, which means Raptor still has it on him.
ได้ แถมยัง มีวัตถุ โบราณจะบอกอยู่ว่า Raptor อยู่กันนะ
Forget these guys.
ช่างเถอะอิจิ กะพวกเรา
Come on,
ตามรอยทาสไปกันก่อนเถอะ
let's keep following the elemental markings.
เลยละ น่าจะอยู่ข้างบนมั้งผมว่า แต่ลูกศรมันชี้ไปด้านล่าง ชิด โอ้ยมันมากันจนได้เลย ไม่อยากมีเรื่องสักเท่าไหร่หรอกนะ
Huh. Look where we are.
โอ้ดูนี่สิ ข้างหน้าไม่มีร่องรอยของธาตุแล้ว
The elemental power on the artifact must have worn off.
พลังงานบน วัตถุนั้นน่าจะหมดลงแล้วแหละ
Raptor must have realized the markings would give away his position and sent his minions to slow us down.
ที่แท้แล้ว เจ้า Raptor เองก็น่า จะไม่ รู้ตัวว่า ไม่สามารถจัดการร่องรอยธาตุโดยลำพังได้ เลยให้ลูกน้องมาขวางพวกเรางั้นสินะ
That way, when the effect wears off, he can make his escape.
เพื่อรอ ให้ร่องรอยของธาตุหายไป
He won't get away with this.
เขาน่าจะ ไปได้ไม่ไกลหรอกพวกเรารีบตามไปเถอะ
After him!
เอ้ยก็เป็นไปได้นะ นี่เป็นไปได้2 เมตรอ๋อก็คือตรงนี้ โอ้ต้องลงดันอีกนะเนี่ย <laughs> สุดยอดไปเลย นะฮะ
There's only one way over there. Raptor must be up ahead.
ที่นี่มีทางเดียวที่เจ้า Raptor น่าจะอยู่นะ
However, it looks like the only way we can catch up is if we glide.
ดูจากสถานการณ์ แล้วข้างหน้าน่าจะไล่ตาม ต่อ ของการวิธีบินเขา
But there's a ton of enemies below.
ข้างหน้าศัตรูเยอะมากนะ
They'll definitely attack us after we take...
ถ้าบินก็ต้องโดน โจมตีแน่นะ
If we're gonna do this, we'll have to glide and defeat them in one fell swoop.
ถ้างั้นเราก็บินไปด้วยจัดการศัตรูไปด้วยนะ
You still had one stage to go in your exam, right?
จริงสิอิจิกะยังขาดการสอบต้นเวหาขั้นสุดท้ายไปใช่ ไหม
Yeah, but what's that gotta do with anything?
ใช่ ทำไมเหรอถึงถามงั้นล่ะ
How about we make this the third and final stage of your gliding exam?
งั้นเราก็ ทำทดสอบ อย่างที่3เลยอิจิกะ ก็เอาเป็นตอนนี้เลยแล้ว กัน
Are you sure that's how the exam is supposed to go?
แน่ใจเหรอว่าจะ สอบกันตอนนี้
It's a custom version of the exam, designed by yours truly.
แบบนี้ จัดการให้อิจิกะโดยเฉพาะยังไงล่ะ
Besides, the normal version of the exam wouldn't be fit for the hero of Mondstadt herself.
เป็นยังไง ล่ะ เป็น ถึงฮีโร่ผู้ช่วยมอสแต็กไว้เชียวนะ จะต้องใช้การสอบแบบธรรมดาธรรมดาได้ไงล่ะ
So, what do you say?
อิจิกะคิดว่าไง จับตัวกันดิ
Woohoo! Good
<laughs> ตอบได้ไม่เร็วนี่
answer! Prepare for takeoff!
งั้นก็ต้องบินกันเลย
Raptor awaits you once you defeat all these enemies.
จัดการ ศัตรูให้หมดเจ้าแรปเตอร์แล้วใบอนุญาตล่อนไปหา
Then that gliding license is yours.
ยืมพลังสายลม เป็นยังไงวะ ค่อนข้างลำบากอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปบินเพิ่มอีก เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องบินไปอีกจุดหนึ่ง บินไปเลยว้าวว้าวว้าว บักบัก เกมบัก สุดยอดเกมบักแห่งปี เอ้ย โอ้โห quest นี้มันเจาะจงกับการบินจริงว่ะ
Nice! You breezed through it!
ผ่านไปได้สวย
<laughs> You're a natural.
เราลงได้แล้วใช่ไหม
I knew you'd be fine.
บินได้ไม่เร็วนะ ฉันรู้ว่านายทำได้ท
All that's left now is to grab ourselves a raptor.
ี่เหลือก็จับ Raptor ให้ ได้แล้วไปกันเถอะ
Let's go!
บังคับตัววะ เฮ้ย เกือบล่วงตายแล้วไม่หรอก งกมากกว่า ไงอะเฮียให้สู้ไงอะ ผมต้องยิงนี่ว่ะ มีของอะเนี่ยจะไปเอาไงวะ เอ้า อย่างน้อยก็ได้พวกธนูมาไหม ต่อเลย คือถ้าแบบ เฮ้ย ง่าเป็นไง Genius 200 IQ ชัดๆ กูจะตายก็ตรงนี้แหละวะ จะลงไปได้เหรอวะ ไม่น่าจะได้เหรอ โอเคลงได้ อ๋อต้องแก้ puzzle ก่อน งั้นเราก็คงจะอีกนานแล้วนะครับทุกคน อ๋อก็แค่ยิงนี่ แล้วถ้าเราเอาพวกตัวสายฟ้าได้ปะ โอ้ช่างเถอะ ไม่ต้องไปยุ่งมันหรอก อ๋อน้ำก็จะลดเหมือนเป็นระบบระบายน้ำ เปิดตะปู อุ๊ย โอ้ สุดยอด
Windblade. Yeah. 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 Yeah.
เป็นมอนเตอร์ธาตุอะไรวะ เราก็บินขึ้นไปไม่ได้อะ โอ้โหย ไม่เชื่อไม่อยากบินนะอยากบินขึ้นไปมากเลยแต่บินไม่ได้ ขึ้นได้ขึ้นไปแล้วเนี่ย ตายแล้วมั้งเนี่ย ตายแล้ว เดี๋ยวนะ กล่องตัดคาซีนของงกสักแป๊บ ขอโทษด้วยครับผมที่ทำให้เสียเวลา และอย่างถ้าผมเงียบก็ไม่ต้องถามนะ คือตั้งใจเรียน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> คือตั้งใจเล่น และงกเป็นความงกส่วนตัวนี้ โอเค น่าจะตัดฉากแล้วตอนนี้ อ๋อ ยัง มันให้ใช้แอมเบอร์น่าจะต้องเป็นแบบว่า นี่ ไม่เป็นไร อย่างน้อยได้พวกเงินพอดีงกไอ้เหี้ย เงินไม่ได้หายากหรอก ส่วนใหญ่มันเอาไว้ฟาร์มอะ มันเป็นเหมือนดันเจี้ยนมากกว่าเนาะ เลยผมจริงๆก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรด้วย คืออันนี้ไม่แน่นะว่าผมอาจจะต้องแบบอัพคลิปแบบบางครั้งนะในช่วงนี้ก็ อาจจะแบบลงคลิปช้าไปหน่อยหรือยังไงต้องโทษด้วยกันนะครับ อาจจะมีวันไหนก็ไม่ได้ลงคลิป ก็
It looks like there's no way across.
ข้างหน้าเหมือนจะไม่มีทาง
Ugh, he must be around here somewhere.
ต่อไปแล้วนะเจ้านั้นต้องหลบไปที่ไหนกันแน่
Amber!
แอมเบอร์ดูตรงนั้นดิ
Over there!
If you insist on chasing me, so be it.
ตื้อไม่เลยช่วยไม่ได้
Huh? Who brought the little girl?
ทำไม เป็นเด็กผู้หญิงล่ะ
You must be Raptor!
แกคือแรปเตอร์สินะ
You can't escape!
ตอนนี้หนีไม่ได้แล้ว <laughs> ฉันหนีทำไมใน
<laughs> I don't need to escape.
เมื่อพวกเธอทำอะไรฉันไม่ได้
There's no way you can make...
Oh, it is pretty high.
โอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ย
And quite far.
และไกลด้วย
Oh, little girl, why don't you run along home now and let your leader deal with this?
สาว น้อยเธอกลับไปดีกว่า ไปบอกหัวหน้ากอง อัศวินมาเองเลย
Don't worry, I promise that once the Grandmaster gets...
ฉันจะยอมให้จับ ทันทีเลย
Hey, watch it! You're talking to a Knights of Favonius Outrider.
เฮ้ยแกว่าอะไรนะ หาเรือลาดตระเวนของกองหน่วย อัศวิน
You'll be sorry when I arrest you.
โฟเนียสอยู่งั้นเหรอ คอยดูแล้วกันฉันจะบินจับแกให้ได้เลย มีให้เลือกสองทางนะใจเย็นๆเถอะ
<sighs> You're right.
ใช่เธอพูดถูก
Ugh, he's right there in front of us.
บ้าจริง เห็ด ข้างหน้าแท้ๆแต่ก็ไม่สามารถข้ามไปได้อยู่ดี
If only we could glide across.
<gasps> So how did he get across?
ว่าแต่แรปเตอร์นั้นข้ามไปได้ยังไงกันน่ะ ผมว่าน่าเป็นใช้นี่มั้ง
I don't see a mechanism, and I have good eyesight.
จากที่ฉัน เห็นไม่มีร่องรอยกลไกอะไรเลยนะ
Besides, there's nowhere on the cliff that you could build one.
แถวนี้อาจจะ ไม่สามารถ สร้างกลไกอะไรด้วยซ้ำแล้วเจอกันนะสาว
Bye-bye, kiddo.
น้อยโอ้
Oh no! He's getting away!
เจ้านั่นหนีไปแล้ว
Ugh, we can't hesitate any longer.
เออไม่ลังเลเลย
The only way to get across is to glide there.
นอกจาก การล่อนเวหาแล้วไม่มีวิธีอื่นเลยอะ
But...
แต่ว่า
Don't worry, I'm the gliding champion of Mondstadt, remember?
อย่ากังวลเลย ฉันคือแชมป์ นัก
If Raptor can do it, I can do it too.
ร่อน เวหาของ มอนส แต็กเชียวนะ ถ้าหากแรปเตอร์บินข้ามไปได้ ฉันจะต้องทำได้เหมือนกัน
Oi, Outrider!
เฮ้ย อัศวินลาดตระเวน
You have less chance of surviving this than jumping off the Anemo God statue in Mondstadt without your wind glider.
ถ้าอยาก ตายเลยก็ มันเหมาะกับ เธอนะ ที่จะโดดรูปปั้นเทพแห่งลมและมอนสแต็กโดยไม่ใช้เครื่องร่อนเวหา
Paimon sees your point. If you rule out everything that's completely impossible, gliding is the only idea left.
ถูกต้องแล้ว เห นือจากคำ ตอบของการร่อนเวหา แล้วอิจิกะเองก็เชื่อว่าเป็นความสามารถเดียว ที่ทำได้อิ
Remember that book I lent you?
จิกะนั้น
The one I thought was a gliding manual, but wasn't?
เธออ่าน หนังสือที่หยิบมา เป็นหนังสือแนะนำไม่ใช่หนังสือแนะนำใช่ไหม
The first birds couldn't fly.
แต่ดั้งเดิมนั้นนกที่ บินไม่ได้ก็คือนกที่
Flight was their reward for their courage to plunge into the canyon.
ไม่มีรางวัลจากความกล้าที่จะกระโดดจากยอดหุบเขาพวกมัน ต่อจากนี้ขอให้เธอเป็นพยานนะ
<sighs> Be my witness.
สู้ๆนะ อัศวินลาดตระเวน
Raptor says I'll never make it.
รับทราบเจ้านี่
But
ฉันกล้าหาญในกองอัศวินลาดตระเวนเองหน่อย
if you listen carefully...
Wait! Stop!
เดี๋ยวอย่ามาล้อเล่นนะ
You'll never make it!
บินจากตรงนั้นอ่ะ
Come on, off you go now.
กล้าดีๆ
Back home like a good little girl.
กลับไปดีๆเถอะนะสาวน้อย
Raptor says I'll never make it.
แรปเตอร์นายอย่าคิดว่า
But if you listen carefully...
อย่างนั้นลองฟังดูดีๆสิ เสียงนกร้องรอบๆอ่ะ
The wind
สายล
says I will make it, and
มบอกว่าบินได้ โหเหี้ยเอ้ยกูคงบินได้ไอ้สัส
Amber! No! You're gonna fall!
แอม เบอร์จะตกแล้ว
You're gonna fall!
ไม่
<gasps> It's a wind current!
อ่ะ กระแสลมตีกลับขึ้นมาแอมเบอร์เธอบินขึ้นได้
She's gliding! Amber's gliding!
You're crazy, kid!
ยายเด็ก บ้า
You must have known about the wind current.
เธออยู่แล้วนะซะ ที่มีกระแสลม
There's no way you would have jumped otherwise.
ที่สามารถโดดข้ามมาได้น่ะ
The wind takes care of those who have courage.
เก็บตัว
Now sit still and await your arrest, like a good little boy.
เล็กก่อนเก็บตัว เล็กก่อน เก็บพลูกระจอกก่อน
Here's something special. Yeah, dodge this.
Yeah.
Windblade! Come a little closer. <laughs>
เรียบร้อยแพ้ ก็ถ้า สู้จริงๆก็เก็บตัวลูกกระจอกก่อน
All right, I got him!
จับ Raptor สำเร็จ แล้ว
I only noticed the wind current from in the air, and it's the only one.
ความจริงแล้วมาอยู่บนอากาศตอนนี้กระแสลมก็วูบเดียวเองนะ
It would be suicide to try and escape in the direction Raptor was going.
ทิศทางเจ้าแรปเตอร์ที่กระโดดไปคงมีการตกลงไปตายละ
In other words, the only way Raptor could have gotten out would be this way, past us.
หรือพูดก็คือถ้า แร ปเตอร์หนีไปได้การ กระโดดจากฝั่งนั้น ก็ถือว่าเป็นรอดไปได้
Aha! So he was just trying to fool us by acting smug, in the hope that we would just give.
ถ้าอย่าง นั้นพูดถึงพยายาม หลอกให้เรายอมแพ้กลับไป แล้วแอบบิน กลับมาเพื่อหนีนี่เอง
Little did he know, we're not so easily fooled.
พวกเราไม่ถูกหลอกลวงง่ายขนาดนั้นนี่เนาะ
It was all thanks to your sharp thinking.
ที่ดีการวิเคราะห์ของ
Just like a wise man once said,
อิจิกะนั้นคือสิ่ง ที่
once you eliminate the impossible, whatever remains, no matter how improbable, must be the truth.
การกำจัด สิ่งที่ผิด ออกไปไม่ว่าจะ เหลือจะเป็น อย่างไรมันก็ถูกต้องสินะ
At the end of the day, gliding is 7 parts technique, 3 parts instinct, and then 90 parts courage.
สรุปก็คือถ้าอยากบินเก่ง พึ่ง ทักษะ 7 ส่วน 3 ส่วนคือสัญชาตญาณ แล้วที่เหลืออีก90ส่วนก็คือความกล้านี่แหละ
What you did now looked more like 99 parts courage.
เท่าที่ดูแล้วพวกเธอใช้ความกล้าสัก99ส่วนได้นะ
It was just like in my first gliding exam.
นี่คือการ สอบใบอนุญาตร่อน
I was super nervous, but in the end, there was nothing to be afraid of, and I passed no problem.
เวหา ของฉันครั้ง แรกเลยนะ แม้จะตื่นเต้นสุดๆแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
I kinda missed that nervous rush in the exams I've done since then.
เสียดายนะที่ การสอบครั้งต่อๆไป หลังจากนั้นก็ไม่มีความรู้สึกอะไร
It just wasn't the same.
ไม่ตื่นเต้นอย่างนั้นแล้วแหละ มีแต่ความรู้สึกที่มันขาดอะไรไปสักอย่างเนี่ยแหละ
Sorry.
เดี๋ยวนะ
Paimon thought you said you passed no problem.
พอได้รับใบอนุญาตแล้วหลังจากนั้น
What do you mean exams since then?
ต้องสอบอะไรอีกงั้นเหรอ
Well, you see, the thing is,
เรื่องนั้นก็เพราะว่ามอส แต็กไม่ยอมให้บิน
Mondstadt is all, no glide zone this, no landing zone that.
หนีไปทาง ไหน ไม่ให้ลงจอดที่นู่นบ้างที่นี่บ้าง
<sighs> Every time I get my license, it keeps getting revoked.
ใบอนุญาตได้มามัก จะโดนยึดคืนไป
I must have taken the exam about 15 times altogether.
ก็แค่สอบใหม่เรื่อยๆจนกว่าจะ รอบที่50เนี่ยแหละ <laughs> โอ้โห
But I always pass the first time.
ทุกครั้งที่ สอบซ่อม
I guess my little gliding manual ain't so bad after all.
ก็ที เดียวผ่านทุกครั้งอ่าน หนังสือแนะนำฉันก็ใช้ได้เลยแหละ นะ
Let's go and get a copy of the real gliding manual from Acting Grandmaster Jean sometime.
อิจิกะ วันไหนพวก เราไปหาหัวหน้ากองจีน บ้าง เพื่อขอคู่มือและแนะนำการร่อนเวหาของจริงจังกันนั่งนะ
I'll head off first because I need to escort Raptor back to the city.
อย่างไรตามฉัน ก็ ต้องพาเจ้า Raptor นั่นกลับไปเมืองของฉันก่อนนะ
Once you're back in the city, don't forget to come find me at the cathedral.
พวกเธอ กลับมอนสแต็กแล้วก็อย่าลืมไปหาฉันที่ วิหารด้วยนะ
I'll issue your gliding license there.
มา รับใบอนุญาตร่อนเวหาของพวกเธอไงล่ะ
<sighs> She just can't sit still, can she?
เฮ้ย
Guess that's why she's the Outrider. When this is all done and dusted, let's head to the cathedral in Mondstadt. <sighs> Getting this gliding license has turned into quite the adventure.
จริงๆแล้วก็ไพมอนนี่เป็นตัวที่พูดแบบพูดมากจริงๆนะ แต่ก็คือแบบเราไม่มีบทพูดเนี่ยก็เหมือนเป็นตัวที่พูดแทนเลือกคำพูดแทนเนี่ย แต่ก็เป็นตัว โอเคอะ กลับไปที่วิหารนั่นเลยนะ400กว่าเมตร
Come a little closer. You've been a naughty boy.
กลับไป400กว่าเมตร งั้นผมขอตัดก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วิหาร